สมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมคืนถิ่นเมืองเหนือครั้งที่ 18 สายธารน้ำใจห่วงใยพี่น้องจังหวัดเชียงรายสำหรับงานนี้ได้มีการแจกของบริจาคให้กับผู้ประสบอุทกภัย โดยมีคุณเยาวเรศชินวัตรประธานที่ปรึกษาสมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทย และคุณกฤษชัยสินบุญ นายกสมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทย เป็นประธานในการมอบสิ่งของให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงราย ซึ่งได้มีการบริจาคของในพื้นที่ทั้งหมด 3 จุด ได้แก่ ชุมชนแม่สาย ดอยเวา ชุมชนไม้ลุงขน ชุมชนเกาะทราย และชุมชนเหมืองแดง โดยมีการบริจาคของจุดละ 200 ชุด
สมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทยในปีนี้นะคะ ก็ได้จัดทำโครงการคืนถิ่นเมืองเหนือครั้งที่ 18 แล้วนะคะ เราก็จะไปแจกผ้าห่มถึงเสื้อกันหนาวไปแต่ละจุดที่ทุรกันดารนะคะที่ต้องการให้ความช่วยเหลือ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราเห็นว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมา ก็ยังต้องการให้ความช่วยเหลือ ครั้งนี้เราก็เลยมาที่แม่สายนี้นะคะ เพื่อที่จะมาใกล้ชิดกับพี่น้องที่ประสบภัย ก็เลยเห็นว่าอากาศก็หนาวแล้ว คิดว่าจะมีประโยชน์ในการที่แจกเสื้อกันหนาว แล้วก็ผ้าห่มที่นอนต่างๆ ซึ่งตัวนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เราก็จะทำต่อๆไปทุกๆปีนะคะ ในการที่จะระดมทุนต่างๆ เพื่อที่จะมาหาสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารนะคะ
วันนี้สมาคมชาวเหนือของเราเนี่ยได้จัดกิจกรรมหลักอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากิจกรรมคืนถิ่นเมืองเหนือครั้งที่ 18 ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ เมื่อสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งผู้ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยจะต้องเผชิญอากาศหนาวอีกครั้งหนึ่งที่บ้านเรือนต่างๆ ยังซ่อมไม่เสร็จ เราก็เลยนำกิจกรรมทั้ง 2-3 กิจกรรมนั้นน่ะมารวมกันก็คือกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และกิจกรรมป้องกันภัยหนาวที่พี่น้องชาวภาคเหนือของเราประสบอยู่ทุกปีนะครับเบื้องต้นเนี่ยการอุปโภคบริโภคสำคัญที่สุด เมื่อของอุปโภคบริโภคไม่สามารถที่จะซื้อได้ ไม่สามารถที่จะหาได้ในทันท่วงทีเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราช่วยในปัจจุบันทันด่วนได้ดีที่สุด เราได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ไม้สอยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับ จากนั้นก็มีเครื่องนอนเครื่องห่มทั้งหมดเลยจำนวน 1,200 ชุด ตั้งแต่เชียงใหม่ยันไปจนถึงเชียงรายนะครับสมาคมชาวเหนือประเทศไทยเนี่ยเราพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตามท้องถิ่นทุรกันดารหรือแม้แต่ผู้ประสบอุทกภัย ผู้ประสบเหตุ ผู้ประสบภัยทั้งหลายในภาคเหนือของเรานะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องภาคเหนือของเราเนี่ยได้กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติอย่างทันท่วงที สมาคมชาวเหนือนั้นภูมิใจนะครับที่มีพี่น้องประชาชน มีผู้สนับสนุน ผู้ที่ลำบากน้อยกว่า ช่วยเหลือผู้ที่ลำบากมากกว่า อันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่าน ต้องขอบคุณมากๆที่เราได้เห็นใจกันณที่นี้นะครับ
สำหรับกิจกรรมคืนถิ่นเมืองเหนือของสมาคมชาวเหนือนั้น ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวเหนือในทุกพื้นที่ ทั้งเรื่องอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นการส่งเสริมความมีน้ำใจของพี่น้องชาวไทยภาคเหนือ รู้รักและร่วมแบ่งปัน ปลุกจิตสำนึกให้รักและคิดถึงบ้านเกิดอีกด้วย